พี่ชีทำอะไรอยู่
ฮะ
พี่พี่ชีทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ขาด้วยลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชาชาเขาจะโชว์ว่าหนูแต่งตัวสวยพี่ชี้ ใช่ครับ
ชี้จะออกแล้ว
รอพี่ชี้เปิดก่อนแล้วค่อยอ๋อของชา ไม่ใช่ของชา ใช้อันหนึ่ง
รอเพื่อช็อตนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
โอ
ลองหยิบมาสิของแม่เปล่า
้
ไม่
เขารอเพื่อจะสะบัดกระโปรงให้ชี้ดูอะ
จะเปิดจะจะเปิดกระโปรงโชว์พี่ชี้ชี้เหรอ
ไปยืนรออยู่นานมากเลยอะ โถลูก
ไปพี่ชี้อุ้มไปให้พี่พาลงไปซูเปอร์ค่ะ
ลองหยิบดูนะ
โอเค
ของแม่กินด้วย
มันคืออะไรคะ
ของแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชวนพี่ชิไปเที่ยวอยากรู้อะไร ใครเขิน ใครเขิน ใครเขินนั่นน่ะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นั่นน่ะนะเอ้ยชวนพี่ชี้คุย
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว บอกพี่ชี้สิเดี๋ยวชาจะไปทำอะไรคะ ไปทำอะไร
ไปเต้น
เนอะแล้วชาจะทำยังไง
เล่นของเล่น
เหรอใช่ไหมคะ เขินเหรอคะ เขินอะไรคะ เขินอะไร เขินอะไร เขินอะไรคะ
คือแม่
อุ้ยใช่เหรอ ใช่เหรอ ใครอยู่ข้างๆหนูอะคะ
แม่แม่
ข้างๆหนูนุ่น
พี่ชี้
เอ้ยพี่ชี้พี่ชี้ของใคร
พี่ชี้ของชา
อ๋อ รักกันไหมรัก คิสทีได้ไหม คิสพี่ชี้ทีได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะ หรือเดี๋ยวก่อน
ถุงเท้าอยู่ไหน
เอามาแล้วค่ะ
ถุงเท้าอยู่ไหน
เอามาแล้วค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในกระเป๋า
ในกระเป๋าอยู่ตรงไหน
เปลี่ยนเรื่องเหรอคะ
ในกระเป๋าอยู่ตรงไหนคะ
นี่คือเปลี่ยนเรื่องนี่นะ
ในกระเป๋าอยู่ตรงไหน
นั่นเลยสิอยู่ไหนเนาะอะไรนะลูก
ทำไมต้องคุคุณคุก
อะไรนะ
ทำไมต้องคุณทำไมต้อง คุณไม่ต้องคุณ
เอ้า
ไม่ต้อง
เอ้าอยู่ดีๆก็ติด จะไปเที่ยวไหนกับพี่ชี้เหรอคะ จะชวนพี่ชี้ไปเที่ยวไหนเหรอคะโอ้มีความสุขที่สุดแล้วคนเนี้ยใช่ไหมคะ
เว้ย
เอ้ย
เสียงอะไรเนี่ย เสียงแม่ขนาด
เสียงอะไรนะลูก
เสียงแม่ขนาด
เหรอ
จำได้ไหมจำได้จำได้
พูดชื่อด้วยสิคะ
ยาจำพี่ชีได้ไหมคะ
นี่ใครคะ
อ่ะโชว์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 พี่ซีก่อน
อาม
ซาเปา
อามโชซีเขินพี่ชีเหรอ
เขิน
เขิน
เขินอ่าชิมชิมชิม
เขิน
เขินเขินเลยเหรอคะ
อ๋อ
เอ้ยคนนั้นใครเหรอคะ
พี่ถาม ถามสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียกพี่หรืออาหรืออะไรเนี่ยพี่
พี่สิ
<laughs> พี่ลูกพี่พี่
อาอา ตอบพี่ที่ทำไงลูก
รักพี่ชี้ทำไง
รัก โอ้
ก็เล็บ
แล้วคิดยังคะ โอ้โห
อารมณ์ไหน
โอ้โห sweet girl โอ้โห น่ารัก
อะอะไรเหรอ
อะเขินนะกินไปเขิน
เขินอะ กินนมแก้เขินไป
อะไปอะไปอืม
ขอบคุณค่ะ bye bye แม่แม่ๆจะนอนกับพี่ชีเหรอ ฮะเกิดอะไรขึ้นเราอุ้ยนาตาชา นาตาชาเป็นไรลูก นาตาชาเจอพี่ชีนาตาชากลัวเหรอ
ตื่นเต้นเลย
ไหนลองนาตาชาลองทำให้ดูดิว่าตัวตื่นเต้นทำยังไงนะหน้าตื่นเต้นทำไง ตัวสั่นที่ตัวสั่นเขิน
พี่ชีอยากเห็นของเล่นใหม่น้องไหมเนี่ยพี่ชีดูสิ
เขิน
เราไปเล่นกันไหมเอ้ยเห็นไหมไป
เขิน
ไปเล่นกัน
เล่น
โอเค
แกล้งแกล้ง
แกล้งกลัวแกล้งกลัวอยู่เหรอ
แกล้งกลัว
มีแกล้งกลัวได้ด้วยเหรอ คนเรามันจะแกล้งกลัวทำไมล่ะ
เห็นไหม เราเราไปสอนพี่ชีเล่นดีกว่า พี่พี่ชีเล่นเป็นไหมคะ เป็นไหมอ่ะเราไปเล่นกัน
ไปซีเล่นเป็นไหมคะ
ไม่เป็น
นั่นแหละ เราไปสอนพี่ชีเล่นกันดีกว่าค่ะ
เอ้ยไป
ไปนั่งเก้าอี้นะ
อาชีอุ้มเข้าไปไหม
และสี่เหลี่ยมครึ่ง
เออเออใช่ใช่ให้แม่อุ้มไหม
อะไรนะ
ทางเนี้ย
อ่ะเลือกชาเลือกให้ใครอุ้ม
อ่า
อ่ะให้ใครอุ้มไปข้างใน
เออเออให้ใครอุ้มอ่ะให้เลือกหนึ่งสองสามให้ใครใครอุ้มคะอ่ะเร็วใครอุ้มอ่ะเร็วเร็วให้ใครอุ้ม
ให้ใครอุ้มไปข้างใน
ใครอุ้มดี
อ่ะเร็วเร็วเร็วเชียติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้เลือกนะ
ให้เลือกเลยให้ชาเลือก เลือก
พี่ชีอยากเล่นของเล่นเร็วเร็วเร็วพี่ชีอยากเล่นแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นคนอุ้ม
ซีเล่นเป็นไหม
ไม่เป็นเห็นไหมน้องไปสอนไหมอ่ะให้ใครอุ้มให้พี่ชีอุ้มไหมคะ
นาชาขานาชาเจอพี่ชิต้องทำไงนะคะ สวัสดีค่ะเร็ว
เมื่อกี้สวัสดีไปแล้ว
จริงด้วยค่ะ ถ้างั้นคิสพี่ชี้ยังคะ
คิดไปแล้ว
คิดแล้วด้วยเหรอ คิดอีกทีได้ไหมโอ้อันนี้ชาคิดพี่ชี้บ้าง โอ้ไหนจุ๊บยังไง จุ๊บเป็นไหมโอ้จุ๊บสิพี่ชี้เอาปากจุ๊บน้องน้องอยากจุ๊บพี่ชี้น้องน้องปากยื่นขนาดนี้พี่ชี้ไม่จุ๊บได้ไง ดูสิ น่ารักจังเลยไหนจุ๊บท้าแทนก็ได้เนอะนี่เลย
พี่ซีไม่จุบอะไรอะ
<laughs> พี่ชี้เขินน้องอะอะงั้นคิดเฉยๆก็ได้อะคิดอืมอะจุ๊บใหม่จุ๊บโชว์พี่ชี้ <laughs> พี่ชี้ก็เขินอะ นี่ไงเห็นไหม
ก็ก็ไม่เขิน
กากาไม่เขินก็จุ๊บชาทุกวันจะเขินทำไม
พี่พี่ซีเขิน
อ๋อพี่ชี้เขินน้องเหรอ อืมนี่ไงอืม
แม่อืม
แม่อุ้มบ้าง อุ้ยน้องชากับพี่ชิเหรอคะ กอดกันเหรอคะ โอ้ยน้องชากับพี่ชิกอดกันน่ารักจังเลย
ยิ้ ม เธอ
โอ
ลงค่ะ
้
ลงค่ะ โอเค
อุ้มไหมอุ้มไหม
โอ้น่ารักที่สุดเลยนะคะ
ไม่เอา
ไหน
ชัวร์ไหม
มันหนัก
น้องชา น้องชาหอมพี่ชิหน่อย
หนักไม่หนัก
น้องชา
ไม่เอา
น้องชาหอมพี่ชิได้ไหม
ได้
ไม่ได้จุ๊บได้ไหม
พี่ชีเขิน
พี่ชิก็เขินหนูเหรอ อ๋อ หนูรู้ พี่ชิก็เขิน โอ้ น่ารักจังเลย
เอ้ย
อ้าว น้องชายรู้ตัวป่ะพี่ชิอุ้มแล้วอะ
เอ้ย รู้ แถมยิ้มด้วย
ไหนลองคิดสิ เฮ้ยโหแม่บังจำจอเลย
ไม่รู้
อะ
ว้าว ว้ายอุ้ยพี่ชี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บ โดนอันนี้
ว้าย
เจ็บอันนี้
ว้าย
พี่ชีเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
พี่พี่ชีโดนตรงไหน
อันนี้โดน อันนี้เจ็บ ไม้เจ็บ
พี่เขาบอกโอเคครับ
โอ้โหเราเรือชัดเจนอย่างนั้นเลยเหรอลูก
พี่เขาบอกโอเค
เออไหนมาถามพี่ชี้ใหม่สิว่าพี่ชี้เจ็บหรือเปล่าคะ ถามพี่ชี้
พี่ชีเจ็บหรือเปล่าครับ
ไม่เจ็บครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ค่ะ
อืม
มันคือบอล
มันคือลูกบอล
ไม่เจ็บ
อะไรนะลูก
ฉันไม่เจ็บทำไมเจ็บเอ็มไม่ร้องไห้ไม่เจ็บ
โถทำเองเจ็บเองไม่ร้องไห้เหรอคะ
ไม่เจ็บครับ
โอเค ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บครับพี่พี่ชีบอก
โอ้แล้วชาล่ะคะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
โอเค
แม่กับพี่เขาบอกโอเคครับ
อ๋อ แล้วชาต้องพูดว่าโอเคอะไรคะ
โอเคครับเสือต้องบอกโอเคค่ะ
ใช่
พี่เขาบอกโอเคครับ
เพราะอะไรคะ เพราะพี่อาชิเป็นผู้อะไรคะ
ผู้ชา
ใช
ย่
แล้วชาชาเป็นผู้อะไรลูก
ที่ สักพ่อแยก
ใช่ ชาถึงต้องบอกโอเคค่ะ ใช่ไหมลูก
ทำเองเจ็บแผลไปร้องไห้บูบู เบบู
เขาก็อยู่ของดูดิ เฮ้ยไปไหน อุ้ย
เรื่องด่วนค่ะชี้ชี้เล่นสไลเดอร์กับเป็นหรือเปล่า
หมายความว่าอะไร
ก็จะชวนจะชวนพี่ชิไปเล่นสไลเดอร์กบ
มันแดดร้อน
รอแป๊บหนึ่งลูก ให้แดดหายร้อน
เนี่ย
แดดแรงมากเลยเนาะ
ก็ต้องเป็ดง่ายเนาะ
เออก็ต้องปิดเลยมันแดดแรงมากเลยค่ะวันเนี้ยไหนชาชาอ่ะพี่ชิกดให้น้องดูน้องกดให้พี่ชิดูสิดูสิว่าออกมาไหมดูสิว้าว
จริงด้วย เจ๋งดี คืออะไร คืออะไรครับ
แม่น
ไม่
เก่งมากเป็นพี่เม่นจริง
เก่ง
ๆ ด้วย
ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสองเอาใหม่ ใช้ใหม่ค่ะ
I love you ค่ะ
โอ
I love you ค่ะ
้ให้หัวใจพี่ชิเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะ ไหนไอ้ทรายทำปากจุ๊บพี่ชิหน่อยสิ
ไม่พี่ชี้เขิน
อ๋อ
ให้คืน
พี่ชี้เขิน
ให้คืน ให้คืน
อย่าให้
แกโน่รู้เลยอ่า
มันเนี่ยมันนั่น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 
ไหนชาทำหน้าเหมือนมีเนียนให้พี่ชีดูว้ายว้าย
เหมือนไหมไม่เหมือน เองก็ไม่มีเครดิตอ่ะ
ไหน
ไป
มิกกี้มังกี้ไม่ทัน